สวัสดีครับ เครื่องตัดหญ้านะครับ เครื่องตัดหญ้าสองจังหวะ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นเครื่อง ประมูลในส่วนของราชการนะครับ ที่เอาลงเมื่อเช้านะครับทำการตรวจเช็คทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเป็น โรบินแท้นะครับ นะโรบินแท้ตัวนี้ มือสองนะครับ สภาพใสกิ๊บเลยนะครับ ทางเราได้มาล้างทำความสะอาดล้างคาบู แล้วก็เช็คเล็กเช็คเล็กๆน้อยๆนะครับ ทุกตัวใช้งานได้ปกตินะครับ เป็นตัวแท้เลยนะครับ เอาลองสตาร์ทดู เอาตัวนี้ก่อน โรบินตัวนี้ก่อนนะครับ เปิดน้ำมัน เปิดสวิตช์สตาร์ทได้เลยนะฮะ สตาร์ทติดทุกตัว ตัวละโรบินนะครับ ตัวละ สี่พันห้าร้อย บาท จะแถมใบมีดและสายสะพายให้เรียบร้อยนะครับ ลองเร่งเร่งดู คาบูแท้เลยนะครับ ไฟไฟแท้ นะ เป็นของแท้ทั้งหมดเลยนะครับ อ่าปิด ปิดเลย พอละ พอละ ปิดเลย ปิดสวิตช์ปิดน้ำมันทุกครั้งเลยนะครับ เอาลองมาลองตัวนี้ดู ตัวนี้เป็นฝาแท้ครับแต่สติกเกอร์ฉีกขาดนะครับ ผมติดสติกเกอร์ให้ใหม่นะครับ เอาลองสตาร์ทดู นะฮะใช้งานได้ปกติทุกตัวเลยนะครับ เดินเบาได้ดีฮะก้านแท้นะครับ นะครับ จะแถมใบมีดและสายสะพายตัวละ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ ไฟไฟแท้เลยฮะ คาบูมิคุนิ ไม่มีวอดนะครับเอาพอรับปิดเลย เอาลองมาดูมิซู มิซูข้ออ่อนนะครับ ตัวนี้รหัส ที ยู สี่สาม นะครับ ใส่กิฟเลยครับ ดูหัวน็อตนะครับ ไม่มีแกะเลยนะครับ หัวน็อตยังเป็นสีแดง สายสะพายมัดอยู่ด้านหลังนะครับ เอาลองสตาร์ทดู เปิดน้ำมันเนี่ยเสียงเงียบนะครับ สตาร์ทติดง่าย ใช้งานได้ทุกตัวเลยนะครับ ในส่วนของข้ออ่อนสะพายหลังนะครับ จะตกตัวละ ห้าพัน บาทนะครับ ตัวละ ห้าพัน บาท ส่วนโรบินตัวละ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ เอาลองตัวนี้ดู ปิดสวิตช์แล้วลองตัวนี้ ปิดน้ำมันไว้ทุกครั้งเลยนะครับ หลังเลิกใช้งานนะครับ ทุกตัวสวยใสนะครับ จะแถมใบมีดและสายสะพาย แต่ตัวนี้มันติดใบมีดมาด้วยนะฮะ อ่ะลองสตาร์ทเลย สตาร์ทติดง่ายทุกตัวเลยครับ รับประกันเลยครับ ไม่มีหลวมนะครับ นะครับ หัวเกียร์ยังใหม่กิ๊บเลยนะฮะ ไม่ได้เปลี่ยนนะครับของเดิมติดมาแบบนี้นะครับ สเปคเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับ ตัวแท้เหมือนกันทั้งหมดนะครับ สนใจติดต่อได้เลยฮะตัวละ ห้าพัน บาท ที ยู สี่สาม นะครับ ตัวละ ห้าพัน ส่วนโรบิน ตัวละ สี่พันห้าร้อย ครับ สนใจตัวไหนทักมาได้เลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ มีสี่ตัวนะครับ สนใจตัวไหนทักเข้ามาในข้อความได้เลยนะครับ พร้อมจัดส่ง สวัสดีครับ